ฝ่ายแดงนั้นต่อน้ำหนักให้กับฝ่ายน้ำเงินถึงสองปอนด์กล้องจับอยู่ก็คือชนแดนเทคโนดุสิตนะครับ หรือชนแดนสิทธิโสธรและทางมุมน้ำเงินไหว้ครูอยู่กลางเวทีครับนี่แหละครับใบหน้าใบตาหล่อเหลาทีเดียวธนูทองสออุดมสรครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับ กว่าจะถึงวันนี้ครับประวัติความเป็นมาอย่างไรนั้นคุณสุภนันท์เชิญครับ
ค่ะชนแดนสิทธิโสธรนะคะ อยู่ในมุมแดงน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ค่ะ ชื่อจริงสุริยาเกียรติศักดิ์ เป็นคนอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี ชกมวยมาแล้วทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบแปด ครั้ง แพ้ สิบเก้า ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนะคะ แพ้คะแนนกับจอมโวเล็กสอสิริวัฒน์ที่เวทีมวยเชียงใหม่ค่ะ ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือร้อยเอกประวิตรสุวรรณวิจิตรค่ะ อาวุธที่ถนัดก็คือเข่า สำหรับ
จบจบครับ คุณประธานปั้นดีครับส่วนโฆษณาและส่งเสริมการขายการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยนะครับเป็นผู้มอบมาลัยให้กับนักชกคู่นี้ครับ
ค่ะ ประวัติของธนูทองสออุดมสอนนะคะ อยู่ในมุมน้ำเงิน น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ค่ะ ชื่อจริงสุวรรณทีลำ เป็นคนอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี ชกมวยมาแล้วทั้งหมด ห้าสิบสี่ ครั้ง ชนะ ห้าสิบ ครั้ง แพ้ สี่ ครั้งค่ะ ครั้งสุดท้ายที่ชกนะคะ ชนะคะแนนกับนฤพลศักดิ์หอมสินที่เวทีมวยสยามค่ะ ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณอุดมเกรียงไกรสอน อาวุธที่ถนัดคือหมัดกับเข่าค่ะ
จบจบครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะปวดท้องจุกเสียดแน่นมอบเงินสวัสดิการให้กับนักชกนะครับที่เกิดบาดแผลแตกเข็มละห้าร้อยบาท นอกคู่ต่อสู้ด้วยการใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนอกคู่ต่อสู้นั้นมีเงินสวัสดิการ หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางนอกได้แอนตาซินจ่าย สามหมื่น ครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารเบด้าห้าร้อยยาทาพยาธิกล่องสีเหลืองเม็ดเดียวครั้งเดียวครับมอบเงินสดให้แก่นักชกคู่เอกคนละ สองพัน ยาดมเจ้าคุณมีเลือกเจ็ดสีครับดมก็ได้ทาก็ดีครับนักมวยที่ใช้ศิลปะมวยไทยยอดเยี่ยมออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกดีที่สุดในแต่ละสัปดาห์ยาดมเจ้าคุณมอบเงินสด สามพัน บาทยาดมท่านคุณยาดมเจ้าตำรับสำหรับคุณครับกรุงธนคอมเพล็กซ์ศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจรย่านฝั่งธนตลกวันละกว่าร้อยคณะลีลาศบันเทิงครับท่านสุภาพบุรุษลิ้มรสความสนุกที่กรุงคอมเพล็กซ์ชั้นสามครับ และมาสนุกสนานกับเพลง สาวซ้ำน้อยครับมันมากับความเมาและเพลงล็อกตลาดมันไม่หยุดครับยี่สิบห้ากรกฎาคมนี้ที่บ้านตะวันแดงอุดรพบร็อกเสดิร์ดครับ สำหรับนภาลัยสาขาสองเปิดเป็นสวนอาหารนภาลัย เบียร์การ์เด้นครับในพื้นที่หกไร่ตั้งอยู่ซอยเพชรเกษมหกสิบสามหรือซอยวัดม่วงนะครับ จอดรถได้ประมาณสองร้อยคันครับเปิดบริการสิบสองสิงหาคมนี้บริหารงานโดยคุณชัยยาเคียงศรีและเฮียเบิ้มนภาลัยครับ สำหรับนักชกคู่นี้นั้นทางฝ่ายแดงก็มีการต่อน้ำหนักให้ฝ่ายน้ำเงินถึงสองปอนด์ คือชนแดนสิทธิโสธรหรือชนแดนเทคโนดุสิต น้ำเงินธนูทองครับขวามือท่านผู้ชม ธนูทองนี่ก็ต่อยเวทีอ้อมน้อยหลายต่อหลายครั้งนะครับเช่นเดียวกับชนแดน ฝีไม้ลายมือนั้นก่อนจะขึ้นเวทีครับชนแดน ต่อน้ำหนักสองปอนด์นั้นบอกซ้อมมาเป็นอย่างดีเปลี่ยนสีเสื้อ มาเป็นค่ายซ้อมที่ค่ายพลายนันชลบุรีนะครับวันนี้เตรียมตัวมาเพื่อชนะอย่างเดียวเอาเดี๋ยวดูนะครับจะแจ้งเกิดได้หรือเปล่า ส่วนธนูทองเสาดมสอนครับได้เปลี่ยนน้ำหนักสองปอนด์เตรียมมาสู้เต็มสูบเลยซึ่งชั้นไม่สำคัญครับชื่อชั้นไม่ว่าจะใช้ความสดบทความเก๋าเอาชนะให้ได้คุณประยุทธ์ว่าอย่างนั้นนะครับ คุณประยุทธ์นั้นก็เป็นประชาสัมพันธ์ของวิลล่าคาเฟ่และเจอาพลาซ่าครับพรุ่งนี้ที่จะที่เจวิลล่าคาเฟ่นะครับสดใสรุ่งบัวทองปะทะเสรีรุ่งสว่างส่วนที่เจอาพลาซ่านั้นทุกคืนพบกับนักร้องและแดนเซอร์จากต่างประเทศครับ มวยคู่นี้น้ำหนักมากขึ้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์กรรมการบนเวทีครับกรรมการปิยะเหลงสุขใจ แล้วก็มีให้คะแนนสามท่านธีรศักดิ์แสงจำรัดชาตรีน้อยเจริญและนิคมวงภาษา ต่างคนก็ต่างต้องการชนะครับเพราะว่าชัยชนะแต่ละครั้งมีความหมาย ค่าตัวจะขึ้นจะลงก็อยู่ที่ผลของการแข่งขัน ชนะติดต่อค่าตัวขยับสูงขึ้น ถ้าแพ้ครับถ้าโชคดีก็ยังทรงตัวถ้าโชคไม่ดีก็ลดหรือเป็นการลดค่าตัวลงไปเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นสัจธรรมนะครับ ทั้งคู่นั้นเป็นมวยขวาด้วยกันเอากาซ้ายนำ ศิลปะมวยไทยนั้นเดิมทีนะเรียกว่านวอาวุธคืออาวุธเก้าอย่างแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ถึงเก้าแล้วครับเหลือเป็นแปด สมัยก่อนนั้นใช้ศีรษะได้นะครับมวยไทย ปัจจุบันถ้าใช้ก็ ฟาวครับ ทางด้านของชนแดนพยายามเดินเข้าชน ธนูทองนั้นจะวิ่งจากหมดยกที่หนึ่งครับ ทั้งหลายครับแต่ถ้าซื่อสัตย์ต่อครอบครัวดีที่สุดนะครับ โชคอัพขยาบ้ายึดเกาะถนนทนแรงสะเทือนครับมีเลือกใช้ทั้งโช้คน้ำมันโช้คแก๊สโช้คแรลลี่โช้คอัพซูเปอร์สำหรับรถปิกอัพบรรทุกหนักทั่วไปเอโซเทอร์โบสปีดครับแรงไม่กลัวร้อนซื้อเอโซเทอร์โบสปีดวันนี้รับฟรีเสื้อยืดไม่กลัวร้อนหมดเขตสามสิบเอ็ดสิงหาคมครับขอขอบคุณคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับผู้จัดการบัตรทวินสเปเชียลจำกัดที่สนับสนุนอุปกรณ์มวยไทย น้ำมันเครื่องคาเทคเลฟเทคใหม่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ปกป้องนานเต็มพลังนะครับ น้ำมันเครื่องดีเซลคาเทคเดโลห้าร้อยมืออาชีพไว้วางใจน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ท็อปกันทูทีพลังแรงติดปีกและขอขอบคุณปุ๋ยตรามาบินปุ๋ยพลังมาครับ ยกนี้เป็นยกที่สอง ศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ผู้นำรายการก็เป็นมวยที่แฟนหมัดมวยนั้น อยากจะชมนะครับ นั่นก็คือเป็นการพบกันระหว่างมันดากับเพชรเอก ฝ่ายน้ำเงินนั้นเป็นมวยฝีไม้ลายมือนะครับขออภัยครับเป็นมวยบุกครับน้ำเงินนั้นเป็นมวยบุก คือธนูทอง ส่วนฝ่ายแดง ชลแดนศิษย์โสธรหรือเชนนอนเทคโนโลยีนั้น ก็เป็นมวยฝีไม้ฝีไม้ลายมือเป็นมวยตั้งรับครับ วงในนั้นเข่าเขาว่าดีเหลือเกินนะครับแต่เรามาดูที่ว่าวันนี้ ทั้งคู่เนี่ยเข่าเหมือนกันครับ มวยตั้งรับกับมวยเดิน ขวาด้วยกันทั้งคู่อยู่ที่ว่าใครจะออกก่อนนะครับชิงจังหวะกัน มวยเข่านั้นเดี๋ยวรอดูครับดูวงในจะแลกกันอย่างไรใครจะตีได้ดีกว่านะครับ ใครจะได้เปรียบเสียเปรียบ ปีกลองก็บรรเลงเป็นการสร้างความฮึกเหิม มวยไทยเนี่ยถ้าไม่มีปีกลองเขาบอกต่อยไม่ออกครับ นี่มาทั้งเตะทั้งต่อยดักจังหวะสอง ของทางด้านมุมแดงคือชนแดน วันนี้ธนูทองเองก็ ออกจากแกร่งด้วยความเร็วที่ค่อนข้างจะช้านะครับทุกทีนั้นพุ่งเร็วกว่านี้ ก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกัน วางข้างขวามาก็ไปเต็มๆครับ บริเวณชายโครง เรียกว่าเท้าลงมาเห็นเป็นปื้นแล้วอีกทีหนึ่งโอ้เจอหมัดบวกอีก โอ้ต้องระมัดระวังครับทางด้านชนแดน ป้าธนูทองนี่เล่นหนักๆ ทั้งแถบเลยทั้งแข้งทั้งหมัดขวา ธนูทองก็พยายามจะเบียดเข้าไปวันนี้เบียดช้าไปนิดนึง การจะต่อยกับมวยฝีมือก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับบุกไปสุ่มสี่สุ่มห้า อย่างที่ว่าเดินไม่ดูตาม้าตาเรือก็ยุ่งแหละครับเจอสวนเข้ามา เก่งหมัดขวาครับโอ้เจอขวาสวน หมดยกที่สอง สองยกครับของศึกเจ้ามวยไทยในคู่ที่สอง ฝ่ายแดงครับโดนหมัดบวกแล้วก็ดักเข่ามาลีไปติดต้นแขนเสียมันนั้นก็เจ็บเหมือนกัน ขอขอบพระคุณครับการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยด้วยสถานีบริการ หนึ่งพันห้าร้อย แห่งทั่วไทย คุณจะอบอุ่นใจครับตลอดการเดินทางและเปิดโครงการเต็มตัวครับมหาชัยแมนชั่นหลังศาลากลางตึกสูงใหญ่สิบสองชั้นทันสมัยครับ สาธารณูปโภคนั้นสมบูรณ์แบบนะครับ สมภพพลาซ่าจัดประกวดร้องเพลงลูกทุ่งชิงทุนการศึกษาสมัคร หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม แปดหนึ่งหนึ่ง สี่หนึ่งสองหนึ่งถึงแปดครับและเดินทางใกล้เดินทางไกลครับ เราก็มีเสบียงกลางที่ท่านไว้วางใจคือผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมครับ ลอโซ่แจกทองโชคสามชั้นครับสิบล้านบาท ตลอดรวยทองทุกวันตลอดปีครับและโซ่แจกจริงรวยจริงทองสิบล้านบาท ยกนี้เป็นยกที่สามครับ ฝ่ายแดงก็คือชนแดนเทคโนโลยีหรือชนแดนสิทธิโสธร น้ำเงินธนูทองสออุดมสร ธนูทองนั้นเป็นมวยเดินนะครับ วันนี้ก็ต้องระมัดระวังจะเดินทั้งทีก็ต้องดู ว่าจะเข้าออกอย่างไรไม่ใช่ว่า สักแต่ว่าเดินเข้าไปอย่างเดียว ประกบวงในนั้นก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าจะดูชั่วโมงบินนั้น ฝ่ายแดงได้เปรียบครับเก้าสิบเจ็ดครั้งน้ำเงินเพียงห้าสิบสี่ แดงอยู่ใต้ครับนครศรีธรรมราชน้ำเงินอยู่บุรีรัมย์ แต่ว่าผิวพรรณใกล้เคียงครับ แหมวางแข้งกันบางทีเต็มๆเหมือนกันเดินตามแก้คืนครับหมัดเข้าไปอีก โอ้ถ้ากาดไม่แน่นจริงๆลำบากเหมือนกัน เพราะว่าทางธนูทองนั้น นอกจากจะมีเท้านำดีแล้วหมัดบอกยังใช้ได้นะครับ ทางหลังสุด ชนแดนนั้นก็ไปพ่ายคะแนนจอมโบเล็กครับ แต่ส่วนธนูทองชนะคะแนนนฤพล ที่เวทีมวยสยามนี่แหละครับ มาวางโอ้เข้าไปเจอขวาแต่ว่าติดกาดซะก่อน คู่นี้ว่าชิงไหวชิงพริบครับใครจะออกก่อนกัน ปกตินั้นทางมุมแดงเป็นมวยฝีไม้ลายมือมวยตั้งรับ แต่วันนี้ก็ทำท่าทำทางจะเดินเหมือนกัน ถ้าธนูทองไม่เข้าผมจะเข้าเอง บอกฝาก คุณนกแลมา นี่แหละครับกาดตกเป็นได้เรื่องแล้วครับ ต่างคนต่างแลกกัน สาดแข้งเข้าหากันเข้าไปก่อนใช้อาวุธยาวครับ ยังไม่เห็นข่าวจัดๆของทั้งคู่ เดี๋ยวนี้เป็นยกที่สาม ธนูทองพยายามจะเบียดเข้าไปให้เร็วกว่านี้นะครับแต่ว่าก็ต้องดู เพราะว่าชนแดนนั้น ประวัติมวยก็เรียกว่ากล้ำบอลทีเดียวเกือบร้อยครั้งแล้วครับเก้าสิบเจ็ดครั้งโดยประมาณ ต่อยกับมวยกระดูกอย่างนี้ต้องระวังครับ ทางรุกทางรับนั้นพลาวไปหมด ประกบในแล้วลองดูซิว่าใครจะตีได้หนักหน่วงกว่ากันเข่า ยังไม่มีจังหวะครับ หมดยกที่สาม ติดตามชมยกสามครับขอขอบคุณ พี ที ที ดี Dynamic นะครับ เซมิซินเทติกน้ำมันหล่อลื่นสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลทุกหยดแรงเต็มพลังจากปตท.ครับ ยกนี้ก็เป็นยกที่สี่แล้วนะครับ ขับเคี่ยวมาตลอด อ๋อตอนนี้ บรรดาเซียนทั้งหลายก็บอกเอาครับ อยากชนะก็ต้องมีอัดฉีดกันหน่อยครับอัดฉีดหมอยามาสองกำปั้นครับสองกำปั้น นั่นก็หมายความว่าถ้าทางน้ำเงินธนูทองมีฝ่ายกำชัยแล้วก็ได้รางวัลพิเศษอีกสองหมื่น ทำเอาธนูทองนั้น ต้องเร่งเดินเร็วขึ้นครับ มีหมอยาครับ เรียกว่าหมอดีครับมาฉีดยาทางน้ำเงินสองกำปั้น ทำให้เกิดพลังครับนอกจากรางวัลค่าตัวแล้วก็มีพิเศษตีตัว จับโยกมาตีอีก พยายามกดชนแดนนะครับ ตีเข้าไปตรงๆเหมือนกัน ยกนี้เริ่มแลกข่าวกันแล้วครับ มารางวัลพิเศษอย่างนี้ก็เป็นการ สร้างพลังใจขึ้นไปอีกอักโขเลย ตอนนี้ถึงอาวุธถนัดแล้วครับ นั่นคืออาวุธเข่าของแต่ละคน เด้งมาตี มาตีเข้าหน้าท้องเต็มๆชนแดนก็ตีธนูทองก็ตี การปิยะเหลียงสุดใจก็ดูอย่างเดียวครับว่าถูกต้องตามกติกาหรือเปล่า ตีต่ำไหม นี่ว่ายกสี่นี้เป็นยกศึกดวลเข่า ระหว่างชนแดนศิษย์โสธรกับธนูทองสออุดมสร ชนแดนอยู่นครศรีธรรมราช ธนูทองอยู่บุรีรัมย์โอ้โหเสียบกันไปหน้าท้องครับโอ้กดเข้าไป เดี๋ยวนี้หาลงลำบากครับตีเข่าตรงๆว่าหน้าท้องนั้น เข้าตำราแม่ไม้มวยไทยครับ โอ้โหตีเข้าไปเต็มๆเลยเข่าซ้ายเข้าไปที่หน้าท้อง มาตอนนี้ธนูทองเจอไปสามสี่เข่าเข้าไป เดินครับพยายามจะตีคืนเหมือนกันแก้ ประกบตีเข่าต่อ อยู่ที่จังหวะนะครับ กรรมการปิยะเหลียงสุดใจแยกออกไป จังหวะเกือบไปเหมือนกัน วาง หมดยกที่สี่ครับ ท่านผู้ชมครับเราชมกันสี่ยกเต็มๆยกสี่ได้เป็นศึกเข่าครับแลกกันระหว่างมุมแดงซึ่งก็ตั้งรับมาตลอดชนแดนเทคโนดุสิตหรือชนแดนสิทธิโสธร น้ำเงินครับธนูทองเสาดมสอน แล้วก็มีเซียนครับ หรือว่าคุณหมอ บรรดาผู้ที่สันทัดกรณีแล้วครับบอกว่าหาอย่างนี้ถ้าขืนไม่ให้กำลังใจก็คงจะลำบากก็เลยมาให้กำลังใจน้ำเงินก็บอกถ้าชนะได้ตั้งใจเต็มที่เอาไปเลยสองกำปั้น ก็ทำให้ทางธนูทองนั้นมีกำลังใจขึ้นมาอีกอักโขเลยนะครับ ฝากเรียนนิดนึงว่าสิบเก้ากุมสิบเก้ากรกฎาคมนะครับศิษย์เก่าทีวีไทยพิเศษก็คงจำกันได้ครับพบปะกันที่โรงเรียนเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะได้เรียนเชิญท่านเลขาธิการสมาคมครับ ท่านดรสุเทพสุวรรณเกตมาสนทนากันว่าปีนี้สิบเก้ากรกฎาคมนั้นมีกิจกรรมอะไรกันบ้างครับยกสุดท้ายครับ ฝ่ายแดงก็คือชนแดนสิทธิโสธรน้ำเงินธนูทองเสาดมสอน ดูซิว่า พละกำลังที่จะได้จากบรรดาผู้เข้ามาชมสองกำปั้นนั้นจะมีพลังพอหรือเปล่า ชนแดนนั้นตั้งหลักรับครับ ธนูทองโผล่เข้าไป เอาหมัดซ้ายนั้นแย่ไว้ หมัดขวาวันนี้ไม่สำแดงเดชนะครับหมัดขวาไม่สำแดงเดช ชนแดนนะเก้าสิบเอ็ดครั้งครับจากนครศรีธรรมราช แข้งซ้ายเต็มลำตัวเลย ธนูทองนั้นห้าสิบสี่ครั้งครับจากบุรีรัมย์ เล่งเบียดเข้าไปโยนเข่าอีก ตอนนี้ปีกลองก็ บอกสัญญาณว่าจะหมดยกแล้วนะครับ มาตอนนี้ทางด้านชนแดนคึกครับคึกเห็นว่ายังไงไงก็จะครบยกแล้วจะแลกด้วยหรือเปล่า เอาถีบยันไว้ กรรมการปิยะโอ้เข้าไป ลูกนี้เสียงลูกติดพันพอสมควรทีเดียว บางทีกรรมการเข้าไปก็เจ็บเหมือนกันนักมวยยังไม่อยู่ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับความมันความสนุกของศึกเจ้ามวยไทย เรามีการถ่ายทอดสดทุกวันเสาร์ทางไทยทีวีสีช่องสามครับ โดยบริษัทบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดเป็นผู้จัดแข่งขัน ทางคู่ก็ฟาดฟันกันมา เรียกว่าตลอดห้ายกเต็มๆก็คงจะไม่ว่ากันครับปลายยก ตอนนี้ทางด้านของมุมแดงก็ออกจะมั่นอกมั่นใจว่าทำได้ดีกว่า แต่ทางนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรมการครับกรรมการเป็นผู้ชี้ขาด คู่นี้มีจิรศักดิ์แสงจำรัดชาตรีน้อยเจริญและนิคมวงทาสา บนเวทีนั้น ปิยะเหลงสุดใจ อีกไม่ถึงสามสิบวินาทีครับ คงจะรู้ว่าใครจะได้รับการชูมือ ท่านที่ชอบผลไม้นะครับชอบรับประทานผลไม้ก็เรียนเลยครับว่า ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่จังหวัดชัยนาทจะจัดงานวันส้มโอครับ ท่านผู้ว่าราชการกฤษธีระชัยยุทธก็ฝากเรียนมานะครับ ชอบรับประทานส้มโอก็เชิญครับเดือนหน้าครับเตรียมตัวไว้ ขาวแตงกวาหนึ่งเขามีชื่อเป็นที่ยอมรับทั่วทั้งประเทศนะครับ ตอนนี้ก็หลังจากที่ห้ำหั่นกันมาครับใช้เวลาแต่ละยกสามนาทีเหน็ดเหนื่อยก็คงจะพักกันบ้างเล็กน้อยนะครับ เรียกว่าลามือไว้บ้าง หมดยกสุดท้ายครับ กรรมการปิยะเลี้ยงสุดใจ ก็จะได้รวมคะแนนครับมารับที่ กรรมการท่านแรกก่อนนะครับ ธีรศักดิ์แสงจำรัด ไปที่ชาตรีน้อยเจริญครับแล้วก็ชูมือให้กับฝ่ายแดงชลแดนเทคโนสิตเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี